กราบสวัสดีเจ้า ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังตี้เคารพทุกท่านเจ้า วันนี้มาปะกับเสียงต๋ามสายของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในวันพุธตี้ 7 กรกฎาคม ปี๋พุทธศักราช 2564 วันนี้ตรงกับแฮม 13 ค่ำ เดือน 10 เหนือนะเจ้า และปะกับรายการข่าว BK News ได้ทางช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันนี้ปะกับข้าเจ้า ณชดาพร อองวิลาศ มาฮับหน้าตี้เป๋นผู้ดำเนินรายการเจ้า และในเจ๊าวันนี้นะเจ้าก็มีข่าวสารจากตางเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานอื่นๆ มาพบปะอู้จ๋าประชาสัมพันธ์กั๋นนะเจ้า ข่าวแรกในวันนี้นะเจ้าก็เป๋นปฏิทินกิจกรรมของตางเทศบาลตำบลบ้านกลาง ก็เป๋นกิจกรรมตี้จะได้มีขึ้นในห้วงระยะเวลานี้นะเจ้า กิจกรรมแรกนะเจ้า ในวันตี้ 8 กรกฎาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป๋นต้นไป จะได้มีกิจกรรมก๋านอบรมต่อยอดอาชีพเพื่อยั่งยืน โดยก๋านต่อยอดอาชีพของกลุ่มกระเป๋าย่ามนะเจ้า ซึ่งก็จะมีก๋านจัดอบรมกั๋นตี้หมู่ตี้ 7 วัดร่องซาว เป๋นโครงก๋านหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยนะเจ้า ก็จะเป๋นกลุ่มเป้าหมาย เป๋นกลุ่มป้อบ้านแม่บ้านตี้ทำอาชีพกลุ่มกระเป๋าย่ามนะเจ้า แล้วก็จะได้เข้าร่วมโครงก๋านอบรมพัฒนาศักยภาพต่อยอดอาชีพในครั้งนี้นะเจ้า ก็เชิญชวนไปร่วมกิจกรรมก๋านอบรมกั๋นได้ตี้วัดร่องซาว หมู่ตี้ 7 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเจ๊าเป๋นต้นไปนะเจ้า ส่วนแหมสองกิจกรรมนะเจ้า ในวันตี้ 9 กรกฎาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเจ๊าเถิงเตี้ยงวันนะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์บริการคนพิการเตื้อตี้ 3/2564 ซึ่งก็จะมีก๋านประชุมกั๋นตี้ห้องประชุมฝ้ายคำ สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลาง และในช่วงบ่ายของวันตี้ 9 กรกฎาคมนะเจ้า ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป๋นต้นไป ก็จะมีก๋านประชุมคณะกรรมการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและผู้พิการของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ซึ่งก็จะได้มีก๋านประชุมตี้ห้องประชุมฝ้ายคำนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นปฏิทินกิจกรรมของตางเทศบาลตำบลบ้านกลางตี้จะได้มีขึ้นระหว่างวันตี้ 8 เถิงวันตี้ 9 กรกฎาคมตี้จะเถิงนี้นะเจ้า ส่วนตางจังหวัดละปูนนะเจ้าก็ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานฮับคนละปูนปิ๊กบ้าน โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดละปูนนะเจ้า โดย ตาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดละปูนนะเจ้าก็ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานฮับคนละปูนปิ๊กบ้านนะเจ้า โดยจะประสงค์ตี้จะฮับคนละปูนปิ๊กมาภูมิลำเนาในกรณีตี้อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ทราบผลว่าติดเชื้อนะเจ้า แล้วก็บ่มีสถานตี้ฮักษาพยาบาล หรือว่าต้องก๋านสถานตี้ฮักษาพยาบาล โดยจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดละปูนเต้าอั้นนะเจ้า ห้ามเดินทางมาเองโดยพลการเป๋นเด็ดขาด ซึ่งถ้าหากประสงค์จะมาฮับบริการตี้จังหวัดละปูน ก็หื้อติดต่อได้ตี้ศูนย์ประสานงานฮับคนละปูนปิ๊กบ้าน โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดละปูน ภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูน สามารถโทรศัพท์มาประสานงานได้นะเจ้า ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 062 019 7187 062 019 7187 นะเจ้า ท่านตี้มีญาติปี้น้องอยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะเจ้า หรือว่าเขตพื้นที่เสี่ยงตี้มีก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 แล้วก็พบว่าญาติปี้น้องของท่านเป๋นผู้ป่วยโควิด-19 แล้วก็ต้องก๋านตี้จะ ฮักษาตั๋วนะเจ้า แล้วก็ต้องก๋านสถานพยาบาล โดยมีความประสงค์ตี้จะปิ๊กมาฮักษาตั๋วเก่าตี้ภูมิลำเนา หรือว่าตี้บ้านเกิดจังหวัดละปูนนะเจ้า ก็หื้อแจ้งมาโดยตรงตี้ศูนย์ประสานงานฮับคนละปูนปิ๊กบ้านได้ต๋ามหมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวนะเจ้า ในส่วนของก๋านแนะนำนะเจ้า ข้อแนะนำในก๋านปฏิบัติตั๋วต๋ามมาตรก๋านป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งในขณะนี้ก็ถือว่ามีก๋านเกิดก๋านแพร่ระบาดกั๋นกระจายไปต๋ามจังหวัดต่างๆ แล้วก็เป๋นวงกว้างแล้วนะเจ้า แล้วก็ต๋อนนี้ก็พบว่าในพื้นที่จังหวัดละปูนเฮาเองก็ได้มีก๋านออกคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดละปูนหลายๆ ฉบับตวยกั๋น ตี้ได้เน้นย้ำนะเจ้า เกี่ยวกับเรื่องของถ้าหากผู้ตี้เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดละปูน จะต้องดำเนินก๋านกักตั๋ว 14 วัน ในกรณีตี้มาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือว่าพื้นที่เสี่ยงนะเจ้า แล้วก็ถ้าหากว่ามาจากพื้นที่อื่นก็จะต้องมีก๋านดูแลตั๋วเก่า 14 วัน ซึ่งก๋านปฏิบัติตั๋วต๋ามมาตรก๋านป้องกั๋นโควิด-19 ต๋ามโฮมควอรันทีน หรือว่าก๋านกักตั๋ว 14 วันนะเจ้า จะต้องปฏิบัติตั๋วดังนี้ นั่นก็คือ 1 จะต้องมีคำสั่งกักตั๋วอยู่ตี้บ้านจ๋นครบ 14 วัน 2 แยกตั๋วเก่าจากคนในครอบครัว 3 สังเกตอาก๋านตั๋วเก่าพร้อมกับบันทึกสุขภาพ วัดอุณหภูมิตั๋วเก่าทุกวัน 4 จะต้องเก็บตั๋วอยู่แต่ในบ้าน บ่ใจ๊สิ่งของร่วมกับคนอื่น แยกห้องนอน ของใจ๊ส่วนตั๋ว ของใจ๊ในชีวิตประจ๋ำวันออกจากคนในบ้าน 5 จะต้องสวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงก๋านอยู่ใกล้ชิดกั๋นในระยะ 1 ถึง 2 เมตร 6 งดรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น และก็แยกใจ๊ภาชนะใส่อาหารส่วนตั๋ว 8 หากมีไข้ร่วมกับอาก๋านของระบบตางเดินหายใจ๋ ควรจะพบแพทย์ทันทีนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นในส่วนของก๋านกักตั๋วอยู่ตี้บ้านหรือว่าโฮมควอรันทีนนะเจ้า ส่วนก๋านดูแลตั๋วเก่า 14 วัน หรือว่าเซลฟ์ควอรันทีนนะเจ้า ก็จะต้องปฏิบัติตั๋วดังนี้ ได้แก่ ก๋านเฝ้าระวังสังเกตอาก๋านตั๋วเก่าจ๋นครบ 14 วัน งดก๋านเข้าร่วมกิจกรรมตี้มีผู้เข้าร่วมจ๋ำนวนนัก หรือกิจกรรมสาธารณะอื่นๆ หลีกเลี่ยงก๋านออกจากบ้านโดยบ่จ๋ำเป๋น และก๋านสนทนาใกล้ชิดกับบุคคลอื่น สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร แยกอุปกรณ์ของใจ๊ส่วนตั๋วออกจากผู้อื่น งดรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น และแยกใจ๊ภาชนะใส่อาหารส่วนตั๋ว ถ้าหากว่ามีไข้ร่วมกับอาก๋านของระบบทางเดินหายใจ๋ ควรจะพบแพทย์ทันทีนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นข้อแนะนำในก๋านปฏิบัติตั๋วต๋ามมาตรก๋านป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งก็จะเป๋นก๋านกักตั๋ว แบ่งเป๋นก๋านกักตั๋ว โฮมควอรันทีน 14 วัน และเป๋นก๋านดูแลตั๋วเก่า เซลฟ์ควอรันทีนแหม 14 วันนะเจ้า มาเถิงคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูนกั๋นพ่องนะเจ้า คำสั่งฉบับนี้ก็เป๋นฉบับตี้ 65 ซึ่งมีผลบังคับใจ๊ตั้งแต่วันตี้ 29 มิถุนายนเป๋นต้นไปนะเจ้า โดยใจ๋ความสำคัญของคำสั่งนี้นะเจ้า ก็ได้ระบุว่า ผู้ตี้เดินทางมาจากหรือกลับจากนะเจ้า หรือร่วมเดินทางมาจากกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา และสงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร เพชรบุรี ชลบุรี และตาก โดยเฉพาะอำเภอแม่สอด จะต้องกักตั๋วทันที 14 วัน ถ้าหากว่าเดินทางมาเถิงจังหวัดละปูนนะเจ้า พร้อมกับลงทะเบียนข้อมูลก๋านเดินทางในแพลตฟอร์มเซฟละปูน โดยหื้อแจ้งข้อมูลก๋านเดินทางต่อป้อหลวงบ้าน อสม. หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค ณ จุดตรวจ ด่านตรวจ เพื่อทราบ และก็ส่งผู้ตี้เดินทางมาเพื่อตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด-19 ณ โรงพยาบาลประจ๋ำจังหวัด หรือสถานตี้ราชการกำหนด กรณีตี้ผู้เดินทางได้ฮับวัคซีนมาแล้ว ก็หื้อประเมินความเสี่ยง และพิจารณาตรวจหาเชื้อแหมครั้งนึ่ง ส่วนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคฉบับตี้ 66/2564 ก็มีผลบังคับใจ๊ตั้งแต่วันตี้ 29 มิถุนายนเป๋นต้นมานะเจ้า มีสรุปใจ๋ความได้ดังนี้นะเจ้า ผู้ตี้เดินทางมาจากหรือปิ๊กจากหรือร่วมเดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ตรัง สระบุรี จันทบุรี นครศรีธรรมราช ประจวบคีรีขันธ์ อยุธยา ระนอง ระยอง ราชบุรี สระแก้ว และสมุทรสงคราม จะต้องดูแลตั๋วเก่า 14 วันนะเจ้า พร้อมกับลงทะเบียนข้อมูลก๋านเดินทางในแพลตฟอร์มเซฟละปูน โดยหื้อแจ้งข้อมูลก๋านเดินทางต่อป้อหลวงบ้าน อสม. หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคทราบ เพื่อจะทำทะเบียนต๋าม SQ1 เป๋นรายวัน แล้วก็ SQ2 เป๋นรายสัปดาห์ ส่งหื้อนายอำเภอทราบ คำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดละปูน ฉบับตี้ 67/2564 ซึ่งมีผลบังคับใจ๊ตั้งแต่วันตี้ 30 มิถุนายนเป๋นต้นมา เกี่ยวกับมาตรก๋านสำหรับก๋านนำบุคลากรภายนอกเข้ามาทำงานในหน่วยงาน สถานประกอบการ สถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดละปูน โดยหื้อหน่วยงานหรือสถานประกอบการ หรือสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมตี้มีความประสงค์จะนำบุคคลภายนอก ซึ่งเดินทางมาจากหรือปิ๊กมาจาก หรือร่วมเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง จังหวัดกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา เพชรบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ชลบุรี และตาก เฉพาะอำเภอแม่สอด จะต้องขออนุญาตต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดละปูน โดยหื้อยื่นเรื่องผ่านสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดละปูน ก่อนจะนำบุคลากรเข้ามาทำงานบ่น้อยกว่า 7 วัน และจะต้องใจ๊เอกสารรับรองก๋านตรวจหาเชื้อโควิด-19 โดยวิธี RT หรือว่า PCR ตี้มีอายุก๋านตรวจบ่เกิน 72 ชั่วโมง โดยพิจารณาหื้อบุคลากรตี้บ่พบเชื้อโควิดเต้าอั้น หื้อมาพำนักได้นะเจ้า แล้วก็จะต้องมาพำนักใน Local Quarantine 14 วัน หรือจ๋นกว่าจะปิ๊กออกจากพื้นที่ในจังหวัดละปูน ถ้าหากว่าเดินทางมาจาก ปิ๊กมาจาก หรือร่วมเดินทางมาจากพื้นที่อื่น ก็หื้อบุคลากรได้ดูแลตั๋วเก่า หรือว่า Self Quarantine นะเจ้า โดยขอหื้อความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ถ้าหากพบว่าปกปิดข้อมูล ประวัติก๋านเดินทาง ก๋านทำงาน ประวัติใกล้ชิดกับผู้ป่วย หรือหื้อข้อมูลอันเป๋นเท็จ จะมีความผิดต๋ามประมวลกฎหมายอาญาเจ้า ส่วนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อฉบับตี้ 68/2564 ตี้มีผลบังคับใจ๊ตั้งแต่วันตี้ 30 มิถุนายนมาแล้วนะเจ้า เกี่ยวกับมาตรการควบคุมสำหรับสถานที่กิจการ หรือกิจกรรม เพื่อหื้อสามารถเปิดดำเนินก๋านได้ ภายใต้เงื่อนไข เงื่อนเวลา ก๋านจัดระบบระเบียบ และก็มาตรการป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดละปูนเพิ่มเติมนะเจ้า โดยยังหื้อร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่ม ร้านชาบูหมูกระทะ ร้านบุฟเฟ่ต์ รวมไปถึงหาบเร่แผงลอย รถเข็น สามารถเปิดได้ต๋ามเวลาปกติของสถานตี้นั้นๆ สำหรับก๋านจำหน่ายและใจ๊สถานที่เพื่อบริโภคสุราและเครื่องดื่มตี้มีแอลกอฮอล์ภายในร้าน จะต้องบ่เกินเวลา 3 ทุ่ม และก็หื้อปฏิบัติต๋ามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตี้ก๋ำหนด โดยงดเว้นก๋านจัดกิจกรรมส่งเสริมก๋านขาย ก๋านแสดงดนตรี คอนเสิร์ต ก๋านจัดหื้อมีก๋านเปิดเพลงจากเครื่องเล่นชนิดต่างๆ ก๋านจัดหื้อมีตู้เพลงสำหรับหยอดเหรียญ ก๋านจัดหื้อมีก๋านเปิดเครื่องฮับโทรทัศน์ถ่ายทอดก๋านแข่งขันกีฬา หรือรายก๋านบันเทิงอื่นๆ หื้อลูกค้า ในส่วนของตลาดโต้รุ่งสามารถเปิดได้ต๋ามเวลาปกติของสถานตี้นั้นๆ แล้วก็ยังคงหื้อจำหน่ายและใจ๊สถานที่เพื่อบริโภคสุราและเครื่องดื่มตี้มีแอลกอฮอล์บ่เกินเวลา 3 ทุ่ม และก็หื้อปฏิบัติต๋ามมาตรก๋านและก็เงื่อนไขตี้ก๋ำหนดนะเจ้า โดยจะหื้องดเว้นก๋านจัดกิจกรรมส่งเสริมก๋านขายต่างๆ ก๋านแสดงดนตรี คอนเสิร์ต ลานเบียร์ ก๋านจัดหื้อมีก๋านเปิดเพลงจากเครื่องเล่นต่างๆ ก๋านจัดหื้อมีตู้เพลงสำหรับหยอดเหรียญ ก๋านจัดหื้อเปิดเครื่องฮับโทรทัศน์ถ่ายทอดก๋านแข่งขันกีฬา หรือว่ารายก๋านบันเทิงอื่นๆ หื้อลูกค้านะเจ้า ซึ่งเปิ้นถือว่าเป๋นเรื่องตี้งดเว้นนะเจ้า ดังนั้นก็ขอความร่วมมือสถานประกอบก๋านตี้เป๋นร้านอาหาร ตี้เป๋นร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ได้ปฏิบัติต๋ามคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดลำปูน ฉบับตี้ 68 นี้ตวยเจ้า ส่วนเรื่องของก๋านจัดอบรมสัมมนานะเจ้า ก็อยู่ในคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดลำปูน ฉบับตี้ 69/2564 ซึ่งมีผลบังคับใจ๊ตั้งแต่วันตี้ 1 กรกฎาคมเป๋นต้นมา โดยก๋านจัดประชุมอบรมสัมมนา ก๋านจัดแสดงสินค้า งานพิธี กิจกรรมต่างๆ ตี้จัดขึ้นในโรงแรม ห้องประชุม หรือสถานตี้อื่นใดตี้มีก๋านรวมคนเป๋นจ๋ำนวนนัก หื้อดำเนินก๋านดังนี้นะเจ้า ผู้ร่วมกิจกรรมจะต้องบ่เกิน 150 คน สามารถจัดกิจกรรมได้ โดยจะต้องแจ้งข้อมูลก๋านจัดกิจกรรมต่อนายอำเภอทราบต๋ามแบบ ก.1 บ่น้อยกว่า 3 วัน ก่อนจัดกิจกรรม และหื้อปฏิบัติต๋ามมาตรก๋านป้องกั๋นโรคอย่างเคร่งครัด พร้อมกับหื้อนายอำเภอรายงานหื้อจังหวัดทราบเป๋นรายสัปดาห์ ส่วนก๋านจัดกิจกรรมตี้มีคนร่วมงานตั้งแต่ 150 คนขึ้นไป บ่สามารถจัดได้นะเจ้า ยกเว้นจะได้ฮับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือก๋านจัดกิจกรรมตี้ดำเนินก๋านโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป๋นกิจกรรมในพื้นที่ตี้ก๋ำหนดหื้อเป๋นสถานตี้กักกั๋นโรคนะเจ้า ถ้าหากว่าฝ่าฝืนก็จะมีโต้ษตึงจ๋ำและปรับต่อไป ส่วนคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดลำพูนฉบับที่ 70 นะเจ้า มีคำสั่งบังคับใจ๊ตั้งแต่ 30 มิถุนายนเป็นต้นมา เรื่องมาตรการควบคุมการเดินทาง และก็การเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว สัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมา เพื่อการทำงานข้ามเขตจังหวัดในพื้นที่จังหวัดลำพูน โดยหื้อขออนุญาตต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำพูน ก่อนการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวบ่น้อยกว่า 7 วัน และอนุญาตหื้อเข้ามาโดยถูกต้องต๋ามกฎหมายตี้เกี่ยวข้องเต้าอั้น แรงงานต่างด้าวตี้เดินทางมาจาก หรือปิ๊กมาจาก หรือร่วมเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง อาทิเช่น กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา เพชรบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ชลบุรี และตาก ต้องหื้อนายจ้างฮับส่งแรงงานต่างด้าว และห้ามหยุดระหว่างการเดินทาง โดยหื้อใจ๊เอกสารรับรองการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยวิธี RT และ PCR ตี้มีอายุก๋านตรวจบ่เกิน 72 ชั่วโมง โดยพิจารณาหื้อแรงงานต่างด้าวตี้บ่พบเชื้อโควิดเต้าอั้น และก็หื้อแรงงานต่างด้าวได้กักตั๋วโฮมควอรันทีนเป๋นเวลา 14 วัน ส่วนแรงงานต่างด้าวตี้เดินทางมาจาก หรือปิ๊กมาจาก หรือร่วมเดินทางมาจากพื้นที่อื่น จะต้องใจ๊เอกสารรับรองก๋านตรวจหาเชื้อโควิด-19 อายุก๋านตรวจบ่เกิน 72 ชั่วโมง พิจารณาหื้อแรงงานต่างด้าวตี้บ่พบเชื้อโควิดเต้าอั้น โดยหื้อแรงงานต่างด้าวได้ดูแลตั๋วเก่าหรือว่าเซลฟ์ควอรันทีน 14 วัน ซึ่งถ้าหากว่ามีก๋านปกปิดข้อมูล ประวัติก๋านเดินทาง ก๋านทำงาน ประวัติใกล้ชิดกับผู้ป่วย หรือก๋านหื้อข้อมูลอันเป๋นเท็จ ก็จะมีความผิดต๋ามประมวลกฎหมายอาญาต่อไปนะเจ้า ซึ่งก็เป๋นคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ฉบับล่าสุด ฉบับตี้ 65 ถึงฉบับตี้ 70/2564 นะเจ้า ตี้มีผลบังคับใจ๊กั๋นแล้ว ดังนั้นก็ขอความร่วมมือปี้น้องประชาชนและสถานประกอบการต่างๆ ได้หื้อความร่วมมือปฏิบัติต๋ามคำสั่งอย่างเคร่งครัดกั๋นต่อไปเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เวลาจากเสียงต๋ามสาย และรายการข่าว BK News ทางช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลางก็หมดลงแล้วเจ้า ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านตี้ได้ติดต๋ามฮับชมและฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้า ณชดาพร อองวิลาศ ผู้ดำเนินรายการต้องลาไปก่อน ปะกั๋นได้ใหม่ในวันพูกเวลาเดียวกั๋นนี้เจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า